อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ เราอยู่กันที่สถานีบางพลูนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่ที่นี่กันทำไมล่ะ เรากำลังจะเดินทางไปเอ่อไปเที่ยวงานวัดนะครับแต่ว่าระหว่างทางเนี่ย เราเห็นเอ่อมีตลาดสดใหญ่และยาวมากๆอันนี้คือตลาดนะ คือตลาดใหญ่แล้วก็ตลาดยาวคือหมายความว่าเขาเรียง เขาเรียงเขาเรียงเขาเรียงร้านค้าเป็นรูปแบบแนวยาวๆเลยนะโอ้โหเดินกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสถานที่กันดีกว่านะครับว่าคือตลาดอะไร แล้วก็มาถึงแยกบางพลูนะครับอ่าข้างหน้านี้คือสี่แยกบางพลูนะครับตรงไปก็จะไปทางบางบัวทองไว้เลงในยี่นะครับ ทางถ้าตรงไปข้างหน้าเนี่ยก็จะไปทางวัดสวนแก้วได้อย่างนี้ดีกว่าจะได้เข้าใจกันวัดสวนแก้วก็คือวัดพระพยอมนี่แหละครับ <laughs> อ่ะอันนี้เรามาถึงก็ใช้เวลาประมาณสัก สามถึงสี่ นาทีนะครับไม่ได้ไกลมากแต่ก็รู้สึกเปลี่ยวเหงา เศร้าใจนิดนึงนะเพราะว่ามันตามทางเนี่ยไม่มีไม่มีร้านรวงอะไรเลยไม่แนะนำถ้าจะเดินคนเดียวเปลี่ยวๆนะครับเพราะว่ามันน่ากลัวอ่ะทีนี้ อ่า เราใช้วิธี เดินทางมาที่นี่ก็คือใช้ MRT นะครับอ่าใช้รถไฟฟ้า MRT มาลงที่ คือใช้สายสีม่วงอ่ะเราก็มาลง MRT MRT เอ่อบางพลูนะครับพูดไปก็งงไป อ่ะ ก็คือ อ่าเราจะมาต่อรถเพื่อที่จะไปอีกงานหนึ่งแต่ว่าเออเราเห็นตลาดนี้น่าสนใจนะครับ เห็นไหมเขาจัดร้านเรียงตอนนี้ก็ช่วงเวลาเกือบหกโมงเย็นละนะครับรถลาถ้าจะมาตลาดนี้นะครับก็มาจอดริมทางอย่างนี้ได้แล้วเขาก็มีอำนวยความสะดวกด้วยนะครับนี่อย่างมอเตอร์ไซค์ จอดโอ้โหยาวไปถึงนู่นเลย ด้านหลังจะเป็นที่จอด เอ่อที่จอดรถลูกค้านะครับที่เข้ามาซื้อของในตลาดนี้นะครับอันนี้เป็นร้านต่างๆนะครับ เอ่อ กำลังจัดร้านกันเลยช่วงเวลานี้ก็คือเป็น เอ่อราวๆสัก ห้าโมงครึ่งนะครับประมาณนี้นะเนี่ยก็จะมีโอ้ยมีร้านเยอะแยะเลยมีสเต็ก มีข้าวมันไก่เนี่ยดูราคา เมื่อกี้เดินมาก็จะเห็นเป็น เอ่อร้านพวกข้าวผัดปูต้มยำ และพิซซ่าก็มีนะพิซซ่าแบบพิซซ่าทำเองนะครับ พิซซ่าแบบไม่ได้ว่าเป็นแบบบริษัทใหญ่โตอะไรมากมายนะครับเป็นพิซซ่าบ้านๆนะแล้วก็มีเนี่ยเห็นไหม เอ่อ อันนี้เป็นทางเข้าลานจอดรถนะครับทางออกลานจอดรถก็เหมือนกันเลยนะเข้าได้ออกได้หมด <laughs> แต่ก็ระมัดระวังแล้วกันตอนนี้เราขอเดินตอนช่วง มาดูพามาดูไอ้ที่จอดมอไซค์นะก็คือคนแถวเนี้ย ตลาดนี้จะอยู่แถวตำบลบางกลางอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมคนแถวนี้เขาก็ ตกเย็นแล้วเขาก็ก่อนกลับบ้านบางทีก็ ลงรถไฟฟ้าแล้วก็เดินมานะ เออลืมบอกไปนะครับนี่เมื่อกี้พูดข้ามไป เราใช้รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับเดินทางจากเตาปูนมาลงที่ MRT บางพลูนี่แหละอ่าเนี่ยเรียบเรียง เรียบเรียงพูดได้ถูกต้องนะครับมาลงที่ MRT บางพลูนะครับแล้วก็ใช้เวลาสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้มั้งนะใช้ทางออกที่สามนะถ้าจะมาตลาดนี้นะครับ ใช้ทางออกที่สามแล้วก็เดินมาเรื่อยๆประมาณสัก สามสี่ นาทีก็ถึงแยกละแต่ถ้าใช้ทางออกที่ เอ่อที่สองนะครับก็ต้องเดินไกลหน่อยแล้วก็ต้องข้ามฝั่งถนนมานะอ่ะ คราวนี้เราก็เดี๋ยวระวัดระวังรถนิดนึง อ่า อย่าง ที่เกริ่นไปนะครับตลาดนี้โอ้โหใหญ่น่าดูเลยใหญ่แล้วก็บอกว่าเขาจัดเรียงแบบร้านยาวๆนะครับเนี่ยด้านเนี่ยเขาจัดเป็นโซนแบบนั่งกิน เป็นโซนนั่งกินนะนี่อันนี้ผักสด นะโซนนั่งกินทางด้านโน้นก็จะเป็นเนี่ยอย่างที่บอกไว้ข้าวผัดปูเริ่มขายกันแล้วสเต็กนะ ผัดกะเพราราดหน้านะด้านโน้นก็จะเป็นลานจอดรถโอ้โหใหญ่เหมือนกันจอดรถได้เป็น แบบ เอ่อร้อยสองร้อยคัน นี่นะครับเนี่ยมีร้านผัดไทย นี่นะนี่เป็นตลาด ตลาดออกแนวบ้านๆนะครับ เอ่อไม่ได้ติดแอร์อะไรนะสมัยก่อนเนี่ยเขาแบบว่าเอ่อไม่มีเต็นท์ไม่มีอะไรเลยนะขายก็ขายกันแบบว่า แบบ ร้อนๆกันอย่างเงี้ยเนาะใครผ่านไปผ่านมาก็นึกว่าเป็นแบบตลาดแบบล่างๆแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ มันทุก ชนชั้นสามารถมาซื้อได้นะ เพราะมันถูก นะ แล้วก็แบบโอ้โหจะไปคิดอะไรมากวันๆเอ่อก็มาอุดหนุนชาวบ้านแถวนี้กันอาจจะมาแบบว่าเป็นขาจรก็มีเห็นไหมมีทั้งซีฟู้ด มีทั้งลูกชิ้น เนี่ยโอ้ เนี่ยเหมือนตลาดตามต่างจังหวัดนะครับแต่ว่าบางที่ตามต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็ ไม่ได้แบบ เป็นพื้นอย่างนี้อันนี้เหมือนเหมือนเหมือนกับเป็นพื้นแบบถนน หรือเอ่อเท ซีเมนต์เทคอนกรีตซึ่งแบบว่า ถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยอย่างที่เคยไปมาเนี่ย บางที่เนี่ยก็ต้องเดินกันแบบลูกลังเลยนะครับอ่าทีนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่ก๋วยเตี๋ยวหลอด อันนี้เป็นตำตำ ส้มตำนะครับนี่นี่เป็นลาบด้วย อืมเห็นไหมอันนี้ก็ไก่ทงไก่ทอดนะ ตลาดนี้ใหญ่นะนี่นะ เราจะไปเร็วๆหน่อยนะครับอันนี้เป็นของสด ก็ผสมผสมปนเปกันไปนะไม่ได้จัดอะไร ให้ <laughs> มันเป็นระบบเท่าไหร่ นะอันนี้ก็เป็น ไก่สด มีข้าวโพดนึ่งนะ นี่อันนี้เป็นกุ้งทอดเห็นไหมแพรละสามสิบบาทมั้งไม่ใช่ดิ คือแบบมันแพแตกแล้วอะเอามาเทิร์นๆกันก็ได้เยอะนะได้เยอะบางที่แพยี่สิบห้าบาทหน่อยเดียวเอง นะนี่ข้าวโพดโอ้ สวยงามนะ มีปลาหมึกย่างปลาหมึกนึ่ง นะครับนี่ขนมหวาน โอ้โห อันนี้ก็เป็น หอยแมงภู่นะถุงละห้าสิบบาท พอๆกับต่างจังหวัดเลยต่างจังหวัดในที่นี้บอกไปเลยเมื่อหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเราไปเที่ยวที่หัวหินมานะครับก็ไปที่ตลาดหัวนาตลาดหัวนานี่เขาก็จะ เอ่อมีทุกอย่างให้เลือกสรรนะยกเว้นปลา <laughs> ยกเว้นปลาปลานึ่งนะจริงๆอยากกินปลานึ่งมากเลยแต่เราไม่มีโอ้ถ้าเสียดาย หาข้อมูลใน Google มาแล้วเขาบอกมีทุกอย่างให้เลือกสรร <laughs> แต่เราไปจริงๆไม่มีปลาโกหกกันนี่เออไม่วันนั้นเขาอาจจะหยุดไป เวียนเทียนก็ได้นะครับนะอันนี้เราพามาดู นะระหว่างที่บ่นไปก็ให้ภาพเขาเล่าเรื่อง <laughs> อ่า อันนี้นะครับก็เป็นร้านหมูแดดเดียวมีข้าวเหนียวอืม หมูแดดเดียวมีข้าวเหนียวมีไก่โอ้ยไก่ตัวเบิ่มเลยดูดิ เออไก่อะไรเนี่ย ไก่ไก่สดไก่ เออ อันนี้ก็เนื้อนะเนื้อหมู เนื้อเศษ มีต้มนะต้มให้เสร็จเรียบร้อยเลยก็มีนะอ่ะโซนนี้ก็เป็นเป็นผักสดนะ อืมมีทั้งสองฝั่งเลยโอ้ยดูข้าวแตนดิ อ๋อ ข้าวแตนแผ่นบัลเริ่มเลยนะ นี่นะข้าวแตน นี่นะเห็นตลาดไหมนะคนเดินเริ่มโห เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วเพราะว่าเขาซื้อของแล้วเขาก็จะกลับบ้านนะ อันนี้ก็มีเคสโทรศัพท์มีสายชาร์จต่างๆไม้ตียุงก็มีนะครับไม่รู้ดิอ๋อ ตรงนั้นก็เป็นถนนที่ไป เป็นถนนใหญ่นะครับ อ่ะ มันมันคือมันดีตรงที่ว่ามันอยู่ใกล้ เอ่ออยู่ใกล้ MRT นะ ใกล้ไหม ประมาณสักร้อยเมตรก็ก็จัดว่าโอ้โหถ้าเดินทุกวันก็คงไม่เหนื่อยหรอก มันก็ใกล้นะบางคนก็บอกไกลอ่ะก็แล้วแต่จะคิดแต่ว่า แต่ว่าอะไรเอ่ยเนี่ย โอ้โห อืม อันนี้มันคือแมงอะไรครับพี่รู้ป่ะ <laughs> แมงอะไร อืม อืม แมงอะไรไม่รู้จักชื่อเนาะเขาเอามาทอด อืมกลิ่นหอมหอม อ่าอันนี้อยู่คู่ขนมหวานเลย โอ้ขายดีนะ เห็นบอก เลี้ยงกันเป็นฟาร์มเลยนี่ปลาทูปลาทู โอ้เมื่อกี้เป็นๆเลยอ่ะ โอ้นี่ โลหกสิบโลหกสิบโอ้ หอยแมงภู่ปลาทู โอ้นี่ปลาอะไรก็ไม่รู้นะ เห็นไหมอันนี้ปลาเผาตัวละแปดสิบบาท ร้อยยี่สิบเป็นชุดเนาะนี่กุ้งเผา อืม สุดยอดครับอันนี้แกง นะ เยอะแยะเลยอ่ะ โอ้ครึ่งโลร้อยแปดสิบ อืม ก็คุณภาพตัว ไม่ได้ใหญ่โตมากนะก็ตามราคา นะครับนี่มีของสดของโอ้ยดินดินดิน อันนี้ก็เปิด ไม่ใช่ <laughs> อันนี้เป็นขนมนะครับนี่ขนมเหมือนเออ สิบตัวยี่สิบบาทเอาไปแช่แข็งกัน นะครับเป็นน้ำหวานนะเนาะ เออ มีทั้งของแบบหายากๆแล้วก็แบบว่าทั่วๆไปเหมือนเหมือนกันกับตลาดทั่วๆไปนะแต่ก็จำนวน ข้าวของเขาก็เยอะมาก ผักสดๆนะนี่รองเท้า เออก็มีทุกอย่างเหมือนกันเนาะ แต่ถ้าใครจะคิดลึกมากกว่านั้นก็มันอาจจะไม่มีก็ได้ <laughs> แต่ก็ดูดิ นี่ส้มโลสี่สิบบาท ก็ตาม ตามคุณภาพนะครับบางที่เนี่ยเขาคัดสวยๆมาก็ เอออย่างตามต่างจังหวัดเนี่ยก็เออ ส้มบางอย่างก็โลละเก้าสิบบาทเนี่ยโอ้โห คิดว่าน่าจะเป็นแบบ ความสวยความสวยของ เอ่อส้มมากกว่าเนาะมันถึงแพงอ่ะ นี่กระดาษอันนี้อันนี้เป็นกระเป๋าคาดเอวนะ อืมอันนี้ก็อุปกรณ์ เกี่ยวกับโทรศัพท์แขนจับโทรศัพท์ต่างๆนะครับ นี่อันนี้เล็บ อ่าเล็บปลอม อ่ะอันนี้ก็เป็นแกงคั่วหอยขมนะนี่ แกงคั่วสี่สิบบาทนะครับ อ๋อถ้าลึกๆไปกว่านั้นก็เป็นทางออกด้วยแล้วก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าด้วยนะครับเนี่ย พาไปดูพาไปดูแล้วเดี๋ยวจะวกกลับไปทางด้านด้านหน้าหน่อย นะครับอันนี้เป็นเสื้อผ้านะครับ อืม มีแบบพระเครื่องนั่งดูพระกันส่องพระกัน นี่เสื้อยืดนะ เสื้อยืดขายรองเท้านะ อืม โหยาวไปถึงนู่นเลย เออเห็นใน Google บอกว่าตลาดเปิดเนี่ยบ่ายสอง นะปิดสองทุ่มแต่จริงๆแล้วก็ ก็ เปิดเมื่อพร้อมนะครับแล้วก็ จะปิดก็ต่อเมื่อตลาดวายขายของหมดแล้วก็หมดนั้นนะถึงจะปิดแถวนี้เป็นอู่ซ่อมรถตัวถังนี่นี่ที่จอดรถเนี่ยกว้างขวางเลยนะครับนี่ อ่าอันนี้ตลาดที่อยู่ภายในเต็นท์นะครับแต่เต็นท์ยาวมากเลย ยี่สิบเต็นท์มั้ง แถวเดียวอะแถวเดียวยี่สิบสามสิบเต็นท์นะมั้งเมื่อกี้ไม่ได้นับนะครับแต่ว่ามันก็โอ้โหยาวมากอ๋อตรงนี้ด้านหลังนี้จะเป็น เซียนดูพระต่างๆนะครับเขาก็ มาแลกเปลี่ยนกันดู ดูพระดูเหรียญดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะตอนนี้ฝั่งซ้ายเราเดินแล้วเราจะเดินฝั่งขวาบ้างโอ้มีจักรยานขายด้วย อืมเป็นจักรยานแบบ มือสองเนาะ ยิ่งกว่ามือสองอีก <laughs> ต่อไปนะเรามาดูทางด้านนี้บ้าง อืม อันนี้ก็เป็นพวกหน้ากงหน้ากาก อืมหน้ากากนะครับรองทงรองเท้า กางเกงช้างหมวก นี่ตัวละร้อยเองแถวนี้ เสื้อขาวอืม สองตัวร้อย อืม น้ำหงน้ำหอมนะนี่ หมวกหน้ากากนะ แว่นตาอ๋ออันนี้ก็เป็น มีมีดมีอุปกรณ์ ต่างๆนะครับใครสนใจก็มาเดินดูได้นะจับจ่ายไปซื้อของสดๆกลับบ้านนะครับแล้วก็ ก็เหมือนกับตลาดทั่วๆไปนะครับที่ มีของขายเหมือนเหมือนกันหมดนะนะแต่ก็ ก็ให้บรรยากาศแตกต่างกันไปนะครับ มันมาง่ายอ่ะ อืม นี่ชุดนอนชุดนอน <laughs> เคยเห็นบางคนใส่มาเดินตามงานวัดก็มีนะชุดนอนอย่างเงี้ย ชุดนอนแบบโอ้โหอีกนิดนึง จะเหมือนชุดแห่สิงโตแล้ว อันนี้เป็นผู้ผ้าปูที่นอน อืมผ้าปูที่นอนนะครับอ๋ออันนี้เป็นเครื่องสำอาง อืม มีของเล่นด้วยนะ นี่ของเล่นแล้ววางเหมือนกับพวกร้านยี่สิบบาทนะแต่ไม่น่าจะใช่ยี่สิบบาทแล้ว ก็ปะปนกันไป อืมตลาดเดินไม่ร้อนนะ พวกนี้ส้มสวยๆเลย ส้มสารน้ำผึ้ง อืมสามโลร้อย เนี่ยมีปลาปลาสวยงาม อืมปลาสวยงามปลากัด โอ้ นี่ผักนะครับด้านฝั่งนู้นก็มีโอ้เขาแบ่งเป็นสามส่วนนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของกินเนาะเออเราเดินไปดูฝั่งนู้นอีกอีกหน่อยหนึ่ง ด้านเอ่อส่วนด้านนี้เขาจะเป็นใน พวกเครื่องใช้นะ เนี่ยเข็มขัด อยู่ติดกับร้าน อยู่ติดกับร้านขายเอ่อทุกอย่างยี่สิบหรือสักอย่างนี่แหละเนาะ นี่นะครับอันนี้เป็นที่ลานจอดรถนะจอดฟรีด้วยนะครับก็คนส่วนใหญ่เขาก็ใช้ เอ่อเวลาที่นี่ในการจับจ่ายซื้อของก็เฉลี่ยสักคนละยี่สิบนาทีถึงสามสิบนาทีนะ ได้ของแล้วก็กลับกันละนะครับ นี่นี่มียาหอมยาลม อืม อืมมีแป้งโยคีขายมีสบู่แบบสมุนไพรนะครับ อันนี้ก็เป็นรองเท้า รองเท้ามือสองของแท้นะเห็นเขาบอกอืม เรียงเบอร์ อ่าขนมห่อละยี่สิบบาทนะ นี่นะครับ นี่คิดให้เสร็จสับเลยห้าห่อร้อย นะครับห่อละยี่สิบบาทนี่ปลาร้าปลาร้าปลาร้าปลาดุกอืม โอ้ ปลาร้าปลาดุกลอย นะปลานิลไร้ก้างนะครับ โอ้ ติดกับร้านขนมก็จะเป็นพวกนี่ซีฟู้ดเลย ซีฟู้ดมีหอย หอยลายนะครับปลาหมงปลาหมึก เห็นไหมเขาใส่ จานให้เรียบร้อยเลยเออ มีเยอะแยะเลยโอ้นี่กบ เออกบปลาดุกปลานิลตัวเจ็ดสิบแปดสิบนะครับเอาไปทำกันเอาเองว่าจะทำอะไร โอ้อันนี้คือส้มส้มไต้หวันลูกเบ้อเริ่มเลย ส้มส้มสายน้ำผึ้งก็มีนะครับนี่น้ำคั้นน้ำอ้อย อืมนี่ นี่เครื่องคั้นนะคั้นน้ำอ้อยมา อืม นี่ก็ผัก โอ้อันนี้คืออะไร อ๋อ เป็น อ๋อเป็นหมูหั่น อันนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวนึ่งนะครับ การจัดตลาดของเขาจะรวมกันทั้งหมดเลย <laughs> ไม่ได้แบ่งนะครับว่าด้านไหนด้านไหนน่าจะขึ้นอยู่กับการแบบ จองตลาดมากกว่ามั้งตามคิวอะใครมาก่อนก็ได้ล็อกนั้นล็อกนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ง่ายดีนะ นี่ข้าวราดกะเพราครับ อ่าแกงสับปะรด หลนเต้าเจี้ยวหลนนี่ อันนี้ต้มกะหล่ำอืม ต้มจืดไข่อ่าอะไรนะอ่าลูกชิ้นทอดนี่อันนี้ร้านยำ นี่ฝั่งนี้ก็เป็นปลาปลานิลตัวละแปดสิบบาท อ๋อปลานิลเผา อืมมีผักด้วยถ้าผักก็ร้อยเดียว ถ้าเผาอย่างเดียวแปดสิบนะครับเออก็ดีนะเป็นตัวเลือกเป็นตัวเลือก อืมโตเกียวชิ้นละสิบบาทอืม โอ้น่ากิน เออต่อไปก็ร้านโดนัท อืม เอ็น เค โดนัท อ่ะมาเรื่อยนี่คือผลไม้ปั่น นะครับเอ่อสับปะรดภูแล นะครับอืม มีดอกไม้ไหว้พระกันหรือยังครับนี่ที่นี่เขาก็มีขายนะครับ เค้กกล่อง ขนมถ้วยนะขนมถ้วย ฝั่งนู้นก็ไก่สับนะครับเนี่ยไก่ทอดสับลูกชิ้นบุกเริ่มเลย อืม ลูกชิ้นเบสบอลปะ เมื่อก่อนเราจะได้ยินลูกชิ้นปิงปองแต่นี่เป็นลูกชิ้นเบสบอลโอ้โหลูกใหญ่ อันนี้ก็เป็นบัวลอยนะครับบัวลอย อันนี้ชิ้นละสองบาทอืม โอ้โห อันนี้ก็เป็นหอย หอยแมงภู่นะครับ โอ้โห ดูหอยแครงดูหอยแครง อืม โอ้หอยแครงนี่ตัวเบ้อเริ่มเลยเนาะ ครึ่งโลร้อยยี่สิบโลสองร้อยสี่สิบโอ้โห ร้านนี้ขายหอยอย่างเดียวเลยนะ โอ้โหแต่หอยแครงใหญ่มาก น่ะอันนี้ผัดหมี่นะผัดหมี่ ผัดหมี่ผัดขี้เมา นี่ขนมจีนเส้นสดอ่า อันนี้อ๋อกุ้งกุ้งน็อกน้ำแข็งเข้าไว้นะครับ อ่าฝั่งนี้ก็โอ้โหปลาปลาเผาทั้งนั้นเลย อันนี้ปลาตากอ่าปลาสดนะ เนี่ย เออการจัดร้านเขาก็จะปนกันหมด อ๋ออันนี้เป็นของที่ซื้อไปกินเป็นแบบ หมูกระทะอ่า อยากได้อะไรเป็นพิเศษเน้นอะไรเป็นพิเศษก็คีบ อืมดูดิ เนี่ยของสดเขาจับชิ้นใหญ่ๆอย่างนั้นเลย อืม โอ้ ของสดเขาใหญ่มากนะครับแบบอือหือ นี่นะใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศนะครับบางคน ไม่เคยมาเดินนะตลาดพวกนี้นะเออไม่เคยมาเดินบางคน ก็ดูไว้ซะนะครับแล้วก็ <laughs> เชิญชวนนะครับมาเลยนะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง น่าเห็นไหมโอ้โห เดินบ่นมานี่ยาวๆนะครับนี่ เนี่ยหมดละ ก็จัดว่าน่าสนใจนะครับจอดรถฟรี แล้วก็ทั้งรถยนต์และรถเก๋งนะครับก็มาได้เลย มอไซค์นะเนี่ยใกล้สถานีรถไฟฟ้าเลยนะครับเดินเนี่ยสถานีเขาอยู่ตรงโน้นนะครับเดินมาใช้เวลาสัก สามถึงสี่ นาทีก็มาถึงสี่แยกนี่ละ นะอ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับให้กับช่องปันคุณทีวีด้วยนะครับ เพื่อเป็นเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับ อ่าที่นี่คือตลาด แยกบางพลูนะครับ อยู่ใกล้สี่แยกบางพลูเลยนะครับนี่ อ่ะวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับและสวัสดีครับ